นี่สะอาดกว่ายาสีฟันตามท้องตลาดถึงห้าเท่าอยากให้ทุกคนได้เปิดใจใช้ดูเจ้าตัวนี้นะคะเป็นยาสีฟันนาโนเจลที่มีเจ้าเดียวเจ้าแรกในเมืองไทยที่นำเข้าจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกในประเทศเยอรมนีซึ่งสาหร่ายตัวนี้นะคะชื่อว่าสาหร่ายไฟโคไซยานินนะคะตัวนี้ทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวขึ้นและก็ช่วยป้องกันมะเร็งในช่องปากได้ด้วยนะคะเนื้อเจลจะเป็นหนืดๆอย่างนี้เห็นไหมคะเขาเรียกว่านาโนเจลนะคะข้อดีของการใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะมันดียังไงคะตัวนี้นะคะสามารถทำให้ฟันของเราเนี่ยขาวขึ้นดูเป็นธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องไปฟอกสีฟันนะคะและช่วยระงับกลิ่นปากได้นานถึงสิบสองชั่วโมงนะคะเพราะมีส่วนผสมของใบฝรั่งนะคะเราไม่ต้องไปเก็บใบฝรั่งมาขบเคี้ยวให้ขมคอแล้วตัวนี้นะคะควบคุมกลิ่นปากได้ดีมากและใครที่มีหินปูนฟังทางนี้นะคะไม่ต้องไปเสียค่าขูดหินปูนห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทแล้วเปิดใจใช้เจ้าตัวนี้นะคะมันมีว่านหางจระเข้ที่สามารถทำให้หินปูนของเราเนี่ยอ่อนตัวลงในขณะที่เราแปรงแปรงฟันไปเนี่ยหินปูนก็จะค่อยๆหลุดออก นะคะแล้วใครที่กำลังปวดฟันเหงือกบวมเหงือกร่อนเหงือกอักเสบนะคะฟันคลอนอย่าเพิ่งไปถอนนะจ๊ะฟังทางนี้เลยนะคะเจ้าตัวนี้นะคะสามารถกระชับเหงือกให้แข็งแรงขึ้นรากฟันนะคะช่วยยึดติดรากฟันนะคะให้แข็งแรงขึ้นเพราะของเราเนี่ยทำมาจากสมุนไพรสดทั้งหมดเจ็ดชนิดย้ำเลยว่าเป็นสมุนไพรสดทั้งหมดนะคะและหนึ่งหลอดเนี่ยคุ้มประหยัดมากๆนะคะไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากเลยหลังจากใช้ยาสีฟันตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ถึงสองร้อยครั้งหรือสองเดือนนะคะแปรงไปเลยใช้ไปเลยนะใช้คุ้มมากนี่บีบมาแค่นี้นะคะแค่เมล็ดข้าวโพดนี้แล้วแปรงเข้าไปเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ฟันแม่ค้าขาวไหมอ่า แปรงเข้าไปเลยฟองเยอะมากอันนี้ติ๊กแปรงฟันแห้งเดี๋ยวติ๊กจะแปรงให้ดูนะคะว่าฟองมันเยอะขนาดไหนนะคะแล้วฟันเกลี้ยงตื่นเช้ามาไม่มีกลิ่นปากไม่มีน้ำลายบูดนี่เห็นไหมคะแปรงเข้าไปเลย ฟองเยอะใช้แค่นิดเดียวประหยัดมาก นะคะใครที่ ไม่ไม่อยากจะไปขูดปูนเนี่ยแนะนำเลยรีวิวเยอะมากๆและยอดขายเนี่ยกว่าสองล้านหลอดแล้วนะคะและลูกค้าสั่งถึง